ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับกับพบกันทุกเช้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัว อ่าไทยพื้นบ้านมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงครับผู้ใด หางัวไทย พื้นบ้านไปเลี้ยงก็ลองพิจารณามานะครับพี่น้องครับ อ่าก่อนอื่นเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางโดยบ่ต้องมัดจำก่อน ใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับงัวไปหอดบ้านหอดซองก็ต้องเก็บเงินกันนะครับพี่น้องครับ อ่า งัวอยู่นี่นี่ตัวใดมีตำหนิผมก็สิบอกว่ามีตำหนิไปเลยนะครับพี่น้องครับตัวใดบ่มีตำหนิก็รับประกันค่าโทษค่าถอนให้สูงสุดให้ครับพี่น้องครับ อ่า นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ที่เฮาส่งให้ฟรีแล้วเฮาก็จะส่งให้ได้ทั่วประเทศ อ่าถ้ามันไกลกันบ่น่าเจียดก็ ส่งฟรีให้เช่นเดิมแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียดก็ต้องมีค่าน้ำมันน้ำมันเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องครับ อ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเว้ามองขายเด้อครับพี่น้องครับอ่างัว มีอยู่สี่ชุดครับพี่น้องครับอ่ามาเมืองชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับมีเทิงราคายกราคาแยกฟังให้จบคลิปครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่หนึ่ง ประกอบด้วยงัวจังไดเนี่ยครับเป็นแม่ลูกเมียสองโคมแม่รุ่นทองลูกโคมนะครับไทยพื้นบ้านเฮาครับเป็นงัวลูกแรกทั้งสองโคมครับแม่ก็บ่ได้สูงหลายนะครับแม่ร้อยยี่สิบบวกครับอ่าแม่โบดนี่ครับแม่ขาวนี่ แม่โบดแม่รุ่นทองลูกสาวอยู่ห้าเดือน ครับเนื้อหนังดีสดๆอ่ะส่วนนี้ลูกเพิ่นครับลูกกับโบดเช่นกัน ลูกตัวขาวนะครับขาวโบด แล้วก็ แม่อ่าแดงเม็ดข้าวเปลือกนี่ก็ลูกเมียลูกเล็กลูกแรกเช่นกันครับพี่น้องครับ สูงเมตรยี่สิบอ่า สำหรับชุดที่หนึ่งงัวสี่โตแม่ลูกเมียสองโคมรุ่นทองทั้งสองโคมเนี่ยเอาไปสองหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับลองพิจารณามั้งครับผู้ใดหางัวไทยพื้นบ้านเลี้ยง อ่ะวันนี้มามึง ชุดที่สองครับพี่น้องครับ อ่า ชุดนี้มีทั้งหมดหกตัวนะครับพี่น้องครับ ประกอบด้วยแม่ลูกเมียสองคม แล้วก็งัวสาวงัวเบา อ่าเมืองแม่ลูกเมียคมนี่กันครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอายุ สี่ห้าเดือนแม่กับรุ่นทองเช่นกัน อ่าที่ว่าแม่หมากัดหูตัวน้อยๆครับ หูแบงขางหนึงนะครับแต่ว่าแขนล่าขาเกิงอย่างอื่นบ่มีตำหนิอย่างเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบบวก อ่าแล้วก็ตัวผู้ลูกผสมไทยไงบามันอายุหกเดือน แล้วก็แม่สาวแองกัดอายุสิบเดือนนี่ครับตัวยุคู่กัน อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับอ่าแม่ว่าจิวลูกผสม บามันงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบห้าบวก อ่าที่ว่าแม่ตำนี้ขาถกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่มั้งครับไปไป อ่าถงย่ามออกตัวครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับงัวหกตัวนี่เอาไปสามหมื่นห้าพันบาทพ่อด้วยครับพี่น้องครับ นะครับขาขาถกขางหนึ่ง แต่ย่ามออกตัวแล้วก็แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆอ่า พิจารณาเป็นแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องครับ ขุนเนื้อได้ครับเพราะว่า ราคาบ่แพงครับหนึ่งงัวหกตัวได้ครับเงินสามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่สองพันไปครับพี่น้องครับ อ่ามานี่มึงชุดที่สามครับ อ่า ขายยกขั้วด้วยครับชุดนี้มีหกโตวครับพี่น้องครับ ถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงครับพ่อแม่พี่น้องอยากแยกผมก็สิแยกให้ ถ้าแยกคมละหมื่นหกหรอครับพี่น้องครับถ้ายกนี่เอาไปสี่หมื่นบาทเพียงเพียงครับ ประกอบด้วยแม่ลูกเมียสองคมครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมีย คมนี่ อ่ารุ่นทองทุกคมนะครับ เป็นงัวลูกแรกทุกคมครับ แล้วก็แม่ลูกเมียคมนี่ครับ นี่ครับแม่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกนี่ครับ กับลูกสาว อ่า นี่ครับ แล้วก็แม่ลูกไส้นี่ครับตัวแม่เพิ่น งัวคอกเดียวกันครับนี่ครับลูกไส้ ถ้ายกมื้อนี้สี่หมื่นบาทเพียงเพียงครับพี่น้องครับถ้าแยกคมละหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับอ่าชุดนี้แยกได้ นี่ครับพี่น้องครับคมละหนึ่งหมื่นหกพันบาทด้วยครับถ้าแยก ถ้ายกก็สุดคุ้มครับพี่น้อง สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นเลยครับพี่น้องครับ อ่ามานี่มึงมึง แม่ลูกคมนี่คนต่อมาหลายครับพี่น้องครับ อ่าแม่ลูกเมียคมแดงโบด ลูกแรกแม่ร้อยสามหาบวกลบสองเป็นแม่ใหม่แล้วครับลูกสาวสวยๆอยู่สี่เดือน แม่ทับโตพอบามันอ่ารอบผ่านรอบครับพี่น้องครับ เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทมองขายครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจ โทรมาได้ครับกฎกติกาทั้งข้อก็อย่าโทรเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับอย่าโทษคว่ำสาใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็ยังโทรมาหาผมเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ที่นึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ